ดาราสาวคนดังยอมรับเคยติดเหล้าบุหรี่หนักเลิกได้เพราะท็อปดารณีนุชเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ฝากผลงานไว้ให้แฟนๆได้ชมกันมาแล้วมากมายสำหรับตุ๊ยตุ่ยพุทธชาติที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจเรื่องที่ไม่เคยมีใครรู้ติดเหล้าคลั่งบุหรี่หนักจนได้พบกับจุดเปลี่ยนชีวิตผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มว่าอยากให้เล่ามุม dark ที่สุดในชีวิตที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเมื่อก่อนเคยเมาแบบไม่รู้ตัวเป็นคนชอบดื่มเหล้าดูดบุหรี่ทำหมดทุกอย่างเลยค่ะคือคุณแม่ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเราดูดบุหรี่และสูบหนักมากคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยทราบเลยเราชอบดื่มเหล้าเพราะว่ามันอร่อยและเป็นคนที่ดื่มคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องไปสังสรรค์กับใครไม่ได้ติดสนุกติดเพราะว่ามันอร่อยสำหรับเราคิดว่ามันเป็นรสชาติที่ดีผ่านโภชนาการการหมักดองมาอย่างดีที่ผ่านมาเคยดื่มทุกอย่างเลยค่ะเหล้าเบียร์ไวน์อุสาโทยาดองคือชอบทุกอย่างแต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมพระพุทธศาสนาถึงห้ามสิ่งเหล่านี้เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโภชนาการอาหารที่ดีกินกับข้าวอร่อยจะตายเมากันว่าดื่มหนักจนเสียสติอยู่บ่อยๆใช่ค่ะมันอร่อยแต่มันทำให้เราเสียสติอย่างของตกพื้นปกติอาไม่กินแต่ถ้าอาดื่มเหล้าเริ่มเมาอาอาจจะถามเพื่อนว่าแกอากล้ากินของที่มันตกพื้นไหมไปไหนกับเพื่อนเพื่อนก็อับอายจุดเริ่มต้นอะไรทำให้เราติดเหล้าหนักมันเริ่มมาจากว่าการที่เราเห็นผู้ใหญ่ดื่มเห็นผู้ใหญ่เขาสังสรรค์กันเราก็คิดว่าไอเนี่ยมันขมนะแล้วทำไมเขาดื่มกันซึ่งมันก็ไม่ดีด้วยแล้วทำไมเขายังดื่มมันขัดแย้งและย้อนแย้งมากพอสมควรก็เลยลองและทำความคุ้นเคยกับมันสุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าอร่อยมันมีกลิ่นหอมอยู่ในจมูกในปากอร่อยจนถึงณวันนี้ยังจำความอร่อยได้อยู่เลยแล้วจุดเปลี่ยนเลิกดื่มเกิดจากตรงไหนจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ตรงว่าอาไปเดินธรรมกับยายจ๋าเสถียรธรรมสถาน มันเปลี่ยนตรงที่ว่าในนั้นมีคำสอนศีลห้าไม่ดื่มสุราแล้วทำไมฉันยังดื่มสุราอยู่แล้วเราต้องสอนน้องๆที่มาปฏิบัติธรรมก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราจะดื่มทำไมวะมันรู้สึกย้อนแย้งที่เราทำมาพูดว่ามันไม่ดีให้เด็กฟังฉันก็ต้องไม่ดื่มปะวะแรกๆมันก็ยากมากความคิดเราอ่ะมันง่ายแต่มันเลิกยากมากๆอาเลยอธิษฐานกับพระพุทธเจ้าอาอธิษฐานว่าขอให้ลูกมีจิตใจที่เข้มแข็งรอดพ้นจากความอร่อยของสุราด้วยเถิดขอกำลังใจให้ลูกเลิกดื่มและปฏิบัติได้พูดเสร็จแล้วพออาอธิษฐานไปเชื่อไหมสมัยก่อนอาดูรายการสุริวิภาเป็นเทปที่พี่ท็อปดารณีนุชไปออกแชร์ในเรื่องของการเลิกเหล้าอาเลยรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจคือพี่ท็อปยังเลิกได้หลังจากนั้นก็ได้ไปดูข่าวที่คนเมาไม่มีสติขับรถชนเพราะดื่มสุราแล้วก็มีข่าวคนดีๆที่อยู่ข้างบ้านพอเมาแล้วเสียสติเอาปืนไปยิงกันเราเลยเลิกดื่มเห็นโทษมากกว่าข้อดี จากวันนั้นถึงวันนี้เลิกเหล้ามากี่ปีแล้ว เลิกมาได้ประมาณ สิบห้า ปีแล้ว และบุหรี่เลิกได้นานหรือยัง เลิกแล้วสำหรับการดูดบุหรี่คือตอนนั้นเราเป็นเด็ก เห็นคุณอาคนนั้นดูดบุหรี่แล้วรู้สึกว่าเท่จังเลย เก่งจังเลย มีควันออกมาได้ เราเป็นเด็กเรารู้สึกว่าอยากลอง อาก็เลยถึงขั้นไปหาหนังสือพิมพ์มาม้วน แล้วก็ไปหาไฟแช็กมาจุด ลองสูบ แสบคอไปหมด ก็รู้สึกว่าเรายังไม่เก่ง ตอนเด็กเลยคิดว่าแค่เราตั้งใจเรียนและมีควันออกมาจากปากให้ได้ เป็นความคิดตอนเด็ก เคยสูบหนักจนมันทำลายสุขภาพเราไหม มีค่ะ ตอนนั้นอาพากย์เสียงเยอะมาก พากย์หนังเป็นนางเอกอะไรแบบนี้ อัดเสียงสปอตโฆษณา แล้วเราสูบบุหรี่จนไม่มีเสียง พอไอ ไม่สบาย ก็เลยต้องไปส่องกล้อง จนคุณหมอบอกให้เลิกบุหรี่ พักหนึ่งจนกว่าจะหาย อาก็หยุดสูบบุหรี่ไปได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน จนมันหาย แล้วอาก็เอาบุหรี่มาสูบใหม่ เพราะว่ามือเราสั่นไปหมด มันก็กลับมาไอ เหมือนร่างกายเราไม่รับ ซึ่งร่างกายเรามันสู้อะตอนนั้นอาสู้กับมันอยู่เจ็ดม้วน จนรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วก็เลยกลายเป็นต้องเลิก ใจเรามันรักจริงๆ แต่ว่ามันต้องเลิก อาก็คิดว่าคนที่ตั้งใจจะเลิกมันเป็นเหมือนอา มันยากมากๆในช่วงแรก ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังต่อสู้กับการเลิกเหล้า เลิกบุหรี่ ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจล้วนๆ